Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่
Today
สิบแปด เดือนตุลาคมปี
October
สองพันยี่สิบเอ็ด
and we shall listen to the essence.
เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
In the essence,
ในสาระบาบาพูดว่า
sweet
ลูกๆที่แสนหวาน
Baba
บาบามาจาก
so far away,
ที่ไกลๆมากๆที่จะสอนลูก
he doesn't even
ท่านนั้นไม่ได้เอาแม้แต่ค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับการศึกษานี้
any fees. Therefore,
เพราะฉะนั้น
we should study
ลูกก็ควรจะศึกษาด้วยความรักอย่างมากมาย
The question for
คำถามของเมอรีในวันนี้
why has
ทำไมรัฐบาลทางจิตวิญญาณจึงเปิดโรงเรียนนี้ฟรี
free of charge
ไม่คิดค่าใช้จ่าย
the whole
กับทั้งโลก
I repeat the
ซ้ำคำถาม
why has the
ทำไมรัฐบาลทางจิตวิญญาณนี้ได้เปิดโรงเรียนนี้ขึ้นมา
free of
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับทั้งโลกเรา
answer?
คำตอบ
Because
ก็เพราะว่าทุกคนนั้นได้มาเป็นลูกกำพร้า
how can the
พ่อนั้นจะสามารถเอาค่าเล่าเรียนจากลูกที่ยากจนเช่นนั้นได้อย่างไร
such in this last
ในชาติสุดท้ายนี้
the father
พ่อสอนการศึกษากับลูกๆโดยที่ลูกนั้นจะมาเป็นนายของโลกได้
which even
แม้ลูกคนใหม่ๆผู้ที่มาที่นี่ที่จะศึกษาก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับการสูญเสียใดๆ แม้พวกเขาจะมาสายมาช้าพวกเขาก็ยังสามารถเพียรพยายามมากขึ้นเล็กน้อย
although they have they have come late,
บาบาบอกให้เราเห็นว่าแม้จะมาช้ามาสายก็ยังจะเพียรพยายามขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ไปข้างหน้าคนเก่าๆได้
So Baba
ดังนั้นบาบานั้นได้เปิดโรงเรียนนี้ฟรี
all the children,
สำหรับเราลูกๆของโลกเพราะว่า
the whole
ลูกๆทั้งหลายในโลกนั้นเป็นลูกกำพร้าและก็ยากจน
The essence for
สาระของคุณธรรมของเมอรีในวันนี้
become
จงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึดให้ได้อย่างสมบูรณ์
make the
ทำบทเรียนของการ
of
มาเป็นของชิบบาบาแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครอื่นใดอย่างหนักแน่น
become obedient children.
จงมาเป็นลูกที่เชื่อฟังและทำตามแม่และก็พ่อ
Baba says,
บาบาพูดว่า
obedient children.
จงมาเป็นลูกที่เชื่อฟังและทำตามแม่และพ่อ
Second point,
จุดที่สอง
you receive
ลูกได้รับอาณาจักรถึงยี่สิบเอ็ดชาติ
by studying
โดยการศึกษาการศึกษาท
you don't
ี่ ลูกนั้นไม่ได้ใช้จ่ายมากแม้แต่เพียงหอยเลย
Therefore,
เพราะฉะนั้น
study
ให้ศึกษาด้วยความรักอย่างมากมาย
study With a lot of love,
จงศึกษาด้วยความรักแล้วจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง
become a spinner Baba's blessing for us
บัพ รของบาบาสำหรับเราในวันนี้
may you be
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง
becoming
โดยการมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด
serve.
และรับใช้ด้วยใบหน้าของลูก
I repeat, may you be
สามขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง
by becoming
โดยการมาเป็นผู้ที่เต็มด้วยสมบัติทั้งหลาย
serve.
และรับใช้ด้วยใบหน้าของลูก
The children who are
ลูกๆผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดอยู่เสมอ
godly
จะมีความซาบซึ้งของพระเจ้าปรากฏให้เห็นในดวงตาของเขา
on their
และที่หน้าผากของเขา
their faces,
ใบหน้าของเขาจะทำงานรับใช้
whether they have accumulated
ไม่ว่าพวกเขาจะมีการสะสมเล็กๆน้อยๆหรือมากมายจะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้าของเขา
when someone belongs
เมื่อใครนั้นมาเป็นของสกุลที่สูงส่ง
that sparkle
ประกายและความซาบซึ้งนั้นก็จะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้าของเขาหรือของเธอ ในทำนองเดียวกัน
way, let
ให้ใบหน้าของลูกนั้นเปิดเผย
every thought
ทุกๆความคิดและทุกการกระทำ
will then become
ของลูก
true servant.
แล้วลูกก็จะมา
Slogan,
เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงได้คติพจน์
treasure time.
จงประหยัดสมบัติเวลาและความคิดของลูก
Your account.
แล้วเพิ่มบัญชีสะสม
I repeat,
ของลูก
save your treasure
จงประหยัดสมบัติเวลาและความคิดของลูก
time.
แล้วก็เพิ่มบัญชีสะสมของลูก
Accumulation.
โอมชัน
Acha.
อัจฉะโอมชัน